หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวตัวเมืองแม่ฮ่องสอน คงอดสงสัยเหมือนแชร์ไม่ได้ค่ะ ว่าทำไมเมืองแม่ฮ่องสอนยังคงมีกลิ่นอาย ความเป็นเมืองแบบเก่าๆแบบไทยใหญ่ทำไมถึงไม่มีโรงแรมสูงๆหรือว่าคอนโดมิเนียม แบบเมืองท่องเที่ยวอื่นๆเขา เรื่องนี้มีที่มาค่ะ
เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้นำกระบวนการของ แอล เอ ยี่สิบเอ็ด มาใช้ในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม ผ่านสภาน้ำเมี่ยงเพื่อระดมความคิดของทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วมกันคิดเพื่อให้เกิดแผนของชุมชน ชาติเรารักวัฒนธรรมของเรา ทั้งในเรื่องของความสะอาด ในเรื่องของการจัดการขยะและนำขยะกลับมาใช้การบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือน
เรายินดีมากอยากให้ทุกคนมาเห็นว่าชีวิตบ้านเราในบ้านเก่าบ้านแก่ มีชีวิตชีวา แต่ทุกวันนี้เรารับแขกเนี่ยทุกคนภูมิใจเพราะเขาไม่เคยเห็นว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตป้าก็ตั้งตัวเองเป็นหนึ่งในส่วนนั้น
ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับที่ว่าจากผลผลิต ต่างๆเหล่านี้ที่เราเคยทำและได้มีการนำวิทยาการนำแนวคิดนำกิจกรรมของ แอล เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาต่อยอดได้จนเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ความภูมิใจของชาวแม่ฮ่องสอนก็คือการที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมกันหาแนวทางในการอนุรักษ์ความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีทั้งวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่ดีงาม ทั้งนี้เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของภาคีเครือข่าย ภายใต้แผนพัฒนาระดับท้องถิ่นอย่างยั่งยืน หรือที่เรียกว่า แอล เอ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต้องขอบพระคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ได้นำแนวทางดีๆแบบนี้มาช่วยพัฒนาท้องถิ่นค่ะ